ให้หนูชาแบบไหน
ชาตรงมือกำ
มันรู้สึกว่าหนักหนัก หนักหนัก
หนักแล้วก็เป็น งีบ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 อยู่
อ๋อ มันน่าจะเย็นเฉยหรอกมั้ง
น้ำหนักตัวเล็ก นี่ผู้ใดทายถึกแน่บ่ครับว่าได้เท่าใด เดี๋ยวผมสิมาบอกท้ายคลิปครับว่าน้ำหนักตัวเล็กตัวเท่าใดเนาะ เข้าไปแจ้งชื่อให้คนหน่อย อืม สบายดี สวัสดีครับ ตอนนี้ น้องหงได้ย้ายไปห้องพิเศษแล้วครับ ย้ายไปเมื่อกี้เลย พอดีพากันลงมากินข้าวกับพ่อกับแม่อยู่ครับ พ่อกับแม่ เดี๋ยวย่างมาน้ำกลน <laughs> ลงมากินข้าวคุณหมอเพิ่นก็พาย้ายห้องพิเศษไปห้องพิเศษเลยเนาะ ตอนนี้ก็บ่ายโมง บ่ายโมงกว่าบ่ายโมงครึ่งแล้วครับ กี่ค่าเยี่ยมกันอยู่ก็เลยลงมากินข้าวสายจักหน่อย พอลงมากินข้าวเพิ่นก็พากันไปห้องพิเศษเลย ก็เลยบ่ได้ไปกับน้องหงกับตัวเล็กเนาะ เดี๋ยวล่ะมาไป แม่กำลังมาครับ โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชกระนวนครับ ตึกสวยงาม ยิ่งใหญ่ อืมเฮ็ดใหม่ให้งามครับ เขาทางทางหลังได้บ่ มันเขาได้ทางพุ่น ลงไปเขาทางพุ่น
มากดตรงถังน้ำตรงนี้มีถังน้ำร้อนน้ำเย็นค่ะกดได้
นี่บ่ ของคำ มาแล้ว วางกระเป๋ากัน นอนทับ ตลอด
อ๋อมันออกถ้ามัน โอเค ทำไม
ว่าอยู่ออกก็จะบ่หุ่ม
มีทางโยกแขนเพราะว่าของแกนตา
อืม เดี๋ยวได้ห้องพิเศษแล้ว
โอ้สาม
ว่าหันคุณหมอมันมาตรวจวัดไข้ให้
มามาตรวจว่าครบสามสิบสองอย่างแล้ว
จ้ะ
ให้หนูชาแบบไหน
ชาตรงมือกำ
มันรู้สึกว่าหนักหนัก หนักหนัก
หนักแล้วก็เป็น งีบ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 อยู่
อ๋อ มันน่าจะเย็นเฉยหรอกมั้ง รู้สึกไหม รู้สึกปกติใช่ไหม
รู้สึกปกติแต่ซาสิ
มันน่าจะเย็นแล้วมันเหมือนกับรู้สึกเหมือนตะคริวอ่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรก็ออกกำลังกายไป
กำให้
บางทีอาจจะเกร็งมากตอน
กำให้เลือดแล่น
ปวดท้องเออ ไม่เป็นไร
กำแบกำแบไว้ แต่กำแต่ขานั้นแต่ขานั้นอย่าเพิ่งกำข้างขึ้น
อาจจะรู้สึกได้เหมือนเราเป็นตะคริวธรรมดานี่แหละ ถ้ามันไม่ได้อ่อนแรงอะไรนี่
เท้าเซาแล้วตอนนั้นเท้าก็เป็น
อืม
เท้าก็
มาเจอเย็นมันเลย <laughs> มาเจอเย็นเย็นมันเลย
เป็นยังเอาผ้าห่มอีกไหมหนาวไหม
เนี่ย
หนาวปะ
จิเจ็บตอนหงอันเบ่งลูกนั่นแหละหงกำบักคัก
จ้ะ ห้องพิเศษแล้ว
เอเอเบอร์เอรุ่นนั่นเหรอคะ
เออรีโมทอยู่ไส
มันเป็นเย็น
เออ
นี่ รับตานอนให้ รับตาให้
เออ เออ เออได้ยินเสียงกระเซ้าติ
ได้ยินเสียงพ่อกับเสา
เอ๊ะ เอ๊ะ
มันเป็นจังซั่น
เอิ้นหาซื่อติ
สอบหาซื่อๆได้ยินเสียงกับเสา
อืม อย่าอยู่นำกันนี่แหม เอ๊ะ
แต่หิวก็แห้งมันถือแอร์แห้ง
เพิ่นมา
ลมครับผม
เพิ่นมาตรวจลูกตรวจตรวจว่าครบสามสิบสองบ่เพิ่นตรวจเพิ่นมาตรวจเบิ่งคอนนมตรวจเบิ่งดาก
จ้ะ ห้องพิเศษครับกว้างขวาง นะ กว้างขวางนะครับ ห้องพิเศษอยู่โรงพยาบาลจำนวน
เพิ่นมาเบิ่งติ แต่บ่ฮู้ว่าจักโล
อืมท่านในใบใบท่านได้เห็น
เออ
ได้ยินแต่ตอนอันตอนที่ว่าเพิ่นกำลังเย็บหงเก็บเนาะหงได้ยินคือว่าสองโลแปดนึงเด้
ประมาณนั้นแหละ
สองโลแปด
แปดผู้หญิงและผู้ชายสามกว่า
สองแปดกว่านะกับสองโลเก้า
อยู่ด้านนอก
สองแปดสองเก้า
อยู่ด้านนอกเป็นครับ เป็นลานจอดรถ
ฮู้เมื่อคืน
นั่ง
ง่ายผู้ชาย
เฝ้ากันครับ
สามโลหก
ต้องอยู่ห้องพิเศษเนาะค่อยสิได้อยู่นำกันหลายค่อยจั่งสิ
แม่นอยู่ใดก็ได้
ค่อยสิสะดวกสบาย
คืนคืนแล้วเท่าใดบ่ทันได้รู้
อืมอืมอืม
คืนละสองพัน
จ้ะ คืนละสองพันบาทนอนสองคืน
สี่พัน
แข็งแรงก็ออก
คืนเท่าใดก็อยู่คนอยู่ง่าย
จ้ะ ราคาขอดนี้เขาข่าวว่าสามถึงพันห้าห้าพันสามถึงห้าพันประมาณนี้
เพิ่นว่าแต่
ไอ้ถามมึงแล้วแต่ข่าวๆก็ซื้อเด้
แต่ว่าของได้ยินเพิ่นคุยกันอยู่ห้องคลอดว่าประมาณหมื่นเจ็ด
อืม
เออเพิ่นได้ยินเพิ่นเว้ากัน
ก็บ่รู้
ถ้าบ่ฮู้ว่าของบ่ฮู้ว่าของเจ้าของหรือของผู้ข้างๆเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดหมัน
จ้ะ
บ่ฮู้ว่าของหงหรือของเขา
ซึ่งเจ้าของเป็นต่างดาวนำก็บ่รู้ว่าค่าใช้จ่ายเป็นจั่งใดประมาณซื่อๆเพิ่นบอกประมาณซื่อๆเพิ่นบ่ได้เว้าชัดเจนดอก
ได้ยินอยู่แต่ว่าเฮาเฮาบ่ฮู้ว่าผู้ใด
จ้ะ รอเบิ่งนำกันครับค่าใช้จ่ายสิเบิดเท่าใดบัดนี้ <laughs> แต่ห้องพิเศษนี่เลือกมาให้ได้อยู่สะดวกสบายซื่อ
ตอนคันว่าคันว่าผ่าผ่าคลอดก็เพิ่นว่าประมาณสามหมื่นสอง
ๆอืมเพิ่นบอกอยู่แม่นบ่
รวม เพิ่นว่าแต่อันที่แรกพู้นน่ะว่าแต่มื้อของเจ็บ
อืม
คันแม่ออกเองมันก็สิประหยัดค่าใช้จ่ายลงเพิ่นว่า
จ้ะ
เพิ่นว่าเพิ่นมาตรวจเบิ่งท้องตรวจเบิ่งน้ำคร่ำเพิ่นว่า โอ้หนูเบ่งคราวเดียวเท่านั้น
อืม
แต่ปากมดลูกบ่เปิดเบิดคืน หิวนม
เรื่องค่าใช้จ่ายก็บ่ปานใดดอก
สิไปนอนให้เขาเจ้าฟังจั่งใด
เออไปเบิ่งไปเบิ่งคนน้อยไปเบิ่งแล้วก็เงียบ
แต่ว่าก็ ค่าใช้จ่ายก็บ่ปานใดดอกแต่ว่าให้ได้อยู่สะดวกสบายได้อยู่นำกันยามมาเยี่ยมมายาม
เขาเจ้า ว่า อือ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  นอนนอนนอน
มันหยัง
ที่มันหิวนั่นน่ะนั่น
หิวติ
หิวอะบ่ได้กินโดน
หิวแล้ว อืม
เอาบีบให้กินเลยลูกอันบีบอุ้มละบีบใส่ปาก
อืมหิว หึ
มันออกน้ำนมออกหลายอยู่เพิ่นเพิ่นว่าบีบเบิ่งสองเทื่อเพิ่นว่าออกหลาย
มันดูดบ่ถูกบ่คือจั่งใด
คนน้อยดูดแล้วมันหลุดนะมันหัวมันบ่ขึ้น
ต้องลุกขึ้นนั่งมันจั่งสิได้กิน
อืม
นั่งแล้วก็บีบหัวนมไว้
นั่งแล้วก็อืม
แม่นแล้วเราไปดูดให้อะไรกันนั่นได้
อมบ่
ไอ้ไอ้อันอุ้มมาใส่แล้วของจะบีบเพราะว่าอันทีแรกเพิ่นบีบนั่นน่ะได้กินอยู่แรกๆนั่น
จ้ะแม่อุ้มมาแล้วเจ้าของนั่งขึ้นได้บ่
เพราะว่านมแรก
เพิ่นว่าคันคันลูกดูดได้คราวเดียวมันก็ขึ้นดอกเพิ่นว่า
อย่าหลายนะ
จ้ะ
เพิ่นว่าน้ำนมมันมาหลายเนาะ
เปลี่ยนมุมกล้องก่อน
มันเปียกหมด
แล้วเราจะมาไว้
อย่านั่ง
คนมาหลายแต่หลายเด้แล้วผลลงเมื่อ
เจ็บแผล
เก็บแผลนี่แล้ว
อยู่หน้าอันเจ็บแผล
สูงหมดเอาออกมานะ
เอาออกเลย
เอาออก
มันออกมันออกอยู่ว่ามันลงมันออก
มันก็เลือดมันแผลมันจะเสียบดูรู้สึกมันสิมันมันเบิดแล้วมันก็คันขนาดจะฟ้าวบีบเอาคนเข้าไปก่อน เอาปากใส่ บ่ถือปาก เอามาข้างใดลูก
มา
เอามา อีกบ่
ดูเออ ดู
หัวหัวหัว
แล้วท่านได้หูจัก
แล้วแม่จะบีบให้
มันก็บ่ได้ฟัง มันบีบออก มัน มันอิหยังมันบ่เห็นอยู่
มาดูแผล เดือน
มันบ่ผิดไปส่งเรียนมัน
อืม อืม
มันออกมา มันต้องได้บีบออกมันดัง ออกแล้ว
ให้พ่อกับแม่อยู่กับน้องหงนะครับผมจะไปเอาเอกสารของตัวเล็ก ไปแจ้งเกิดอยู่อำเภอครับเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันศุกร์ ศุกร์ที่แปดเดือนสิบเอ็ดเนาะก็ตรงกับวันศีลพร้อมว่าซั่นเพราะว่า ไปเอาเอกสารไปแจ้งเกิดกันครับ ไปเจอกันอยู่อำเภอครับผม ตอนนี้กลับมาห้องคลอดครับ มาเอาเอกสารแจ้งเกิดนะครับผมเพื่อที่จะเอาไปแจ้งเกิดอีกเที่นึงยอมเพื่อเพิ่มชื่อขอสำเนายอมเพื่อครับ ตอนนี้ทางคุณหมอพยาบาลกำลังเตรียมเอกสารให้อยู่นะครับ ดีที่น้องหงบ่ได้ใส่พาสปอร์ตแล้วก็บ่ได้ไปแปลเป็นภาษาไทยเนาะครับ ความดีก็คือ เพราะว่าน้องหงเพิ่มชื่อขอสำเนาทะเบียนบ้านเรียบร้อยมีบัตรประชาชนสีชมพูของต่างดาวที่อยู่ในไทยเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยบ่ได้ไปยุ่งยากเรื่องแปลพาสปอร์ตแปลหยัง ก็ใส่สำเนาบัตรประชาชนสีชมพูนั้นได้เลย สะดวกสบายครับ ได้มาเรียบร้อยครับผม น้ำหนักตัวเล็ก นี่ผู้ใดทายถึงแน่ว่าครับว่าได้เท่าใด เดี๋ยวผมสิมาบอกท้ายคลิปครับว่าน้ำหนักตัวเล็กเท่าใดเนาะ เกิด แปดโมง ห้าสิบเจ็ดนาทีครับศูนย์แปดห้าเจ็ด ตรงกับวันศุกร์ ข้างขึ้น แรมแปดค่ำขึ้นแรมแปดค่ำเดือนสิบสองปีมะโรงครับ โอ้ น้ำหนัก ถือว่าเอาเรื่องอยู่ตัวนี้ ตอนนี้อยู่ที่ว่าการอำเภอกระนวนครับ เข้าไปแจ้งชื่อให้คนหน่อย อืม กลับมาโรงพยาบาลแล้วครับ ได้เอกสารมาเรียบร้อยได้สูติบัตรได้ถ่ายเอกสารมาแล้วเนาะเอามายื่นเฮ็ดสิทธิ์ให้คนหน่อยครับบัดนี้ เสร็จเรียบร้อยก็สิ เสร็จสิ้นภารกิจตันตัวขึ้นไปหาคนหน่อยครับ <laughs> เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ครับ ย้ายเสร็จเด้
ไม่คิดพร้อม
ครับ ย้ายไปไว้กาฬสินธุ์
อืม
ย้ายไปหนองกรุงศรีง่ายกว่า
ที่หลังก็เอาไปทิ้งคนเลย
ถ้าเป็นมือมือซา
มันได้เศร้าอยู่บ่
อืมยังว่าซาหลายวันเก่าเลย
อ๋อเจ้าของได้เก่งตัวได้หมดเศร้า
มัน
มันได้เก่งเจ้าของมันได้เป็นซั่น
เก็บเลยแล้ว
ซาขึ้นมาคือเป็นน้ำใบหน้าใบตา
กินน้ำอุ่นบ่ค่อยกินน้ำไป
กินให้กินแล้ว
อืม
ให้กินน้ำกินข้าวแต่ก่อนออกห้องคลอด
เดี๋ยวกินน้ำอุ่นว่ากัน
อืม
ไม่เขาเอาไม่ไปกิน
ต้องต้องได้กินน้ำอุ่นแหละจังไงจัง
อืม
เพราะน้ำพูดเขาไม่กินเลย
แต่ว่าอาบอาบน้ำเขาไม่ให้อาบน้ำอุ่นเด้
อืม
อาอาบน้ำเย็น เขาย่านอันไฟอันอันเขาเย็บขาด
โอ้มันเขาอาบเขาก็อาบได้แต่ก่อนเขาล้างเขายังไม่เอาน้ำร้อนสี
อืม ว่าครบทุกอย่างครบทุกอย่าง
อืม ยายกินนม
อืม
เอาเอา
มันเนี่ยกินนมแล้วแมวนอนลงให้มันก็แก๊กก็แก๊กเลยเอามันขึ้นมา
อืม
ให้อายอุ้มกิน ค่อยๆบีบให้กินเพราะมีนั่งอยู่พุ่นน่ะนั่งอิงพุ่นเอา
ใช่
บ่ให้กินหลายบัดมันบัดรอสิเมียจั่งให้กิน มันกลืนเองบ่ทันได้หลายเดะ เราก็เอาพอมัน
อืม
ทาลิ้นไว้เอา
พยาบาลเพิ่นก็ใส่ตะแลงมาฉีดให้กินตะแลงอันฉีดยา
อืม
นั่งนอนแล้วให้ยาย
นั่น
เอา
บ่อาย แต่หมอว่าระวัง
คือจั่งสิสมัครอิหยังนี่แหม
อืม
อมน้ำคำตอนออกซีดออกได้สองตะแลงครึ่ง
เออนั่นล่ะมันเป็นจั่งซั้นล่ะเป็นขอกแขกขอกแขกอยู่ในนี่
เพิ่นดูดออกให้เบิดทางว่าเพิ่นว่าระวังแล้วมันจะมีอะไรออกมา
อันนั้น
บ่ได้อุ้มขาดเลย
เอานอนลงเป็นขอกแขกขอกแขกแหม
เออ
ยายขี่กับยาย
อืม
แหน่โทรเบิ่งหลาน
กินน้ำกันมันน่ะนี่ได้ไอ้เด้ไอ้เด้ไอ้เด้ยายเอ็ดด้วยนั่นน่ะ
อัน อันให้
นี่ไง
เรียนยา
ถ้าได้โทรให้ยายเขาเบิ่ง
เรียน
เออมันตายแล้วเด็กสมัยนี้มันทันสมัยเด้
มันตาแล้วนี่
เอ
ไม่จับ
อยายมันมาขันอุ่มยามันมาอุ่มออกมาสักบ่ไห้เลยเนาะ
สามโลเอ็ดปุ่นนี่
เท่าไหร่ก็
สามโลเอ็ด
สามโลหนึ่ง
สามพันหนึ่งร้อยกรัม
เออ เออ
นี่ไง
ซื้อยังก่อนนะซื้อยังก่อนน่ะ
มันก็มึนตาแหม
ชื่อเล่นชื่อน้องไอริน
คือแม่อายเอาคือ
น้องไอรินเด้
งาน
อ๋อ
ไม่แค่
เฮ้ย เป็นหนังฉันวะ
สรุตยา
เออน่ะเออน่ะตามันเดแมวนะยายตามันได้บีดมันน่ะ
<laughs>
เสียงยายเสียงยาติล่ะ
ถามหนึ่งเออเด็ดค่ะหมองไหนก่อนมิมิติงอยู่หมองไหนหงมาอยู่หมองหูบ่
นี่อยู่หัวขวา
อยู่หมองไหน
นี่นี่
โอ้ยไปยังดอกมันออกได้อยู่สมัยนี้
เรื่องลูกแรงเนี่ยมันนั้น แขนอันตา
ตอนนี้
คันนั้น
หมอเพิ่นเข้ามา
คันนั้นเฮียนไปซื้อขวดนมน้อยๆแรกเกิด
ก็ลุกขึ้นนะ
ศูนย์ถึงสามเดือนบ่
ฮะ
มีมีขายอยู่ในอัน
ศูนย์ถึงสามเดือนบ่
โรงพยาบาลมีบ่
ในนี่ลงไปเบิ่งข้างล่างว่าเพิ่นมีบ่บ่มีก็ไปซื้อข้างนอกเอา
เซเว่นน่าจะมีเนาะ
แม่นเพราะว่าส่วนแม่สิมาไกลสิดึก
อืม
อืม
บัดนี้
มันก็สิมีกระเป๋าให้นำ เปิดกระเป๋าเบิ่ง มีหยังแหน่ นี่ครับมีแป้งมียาสีฟัน
แม่กำลัง หา มาใหม่
ที่อาบน้ำอยู่ในนี้ครับ นี่
อยู่พุ่นก็อยู่ผู้เดียวกับ
ของทางโรงพยาบาลจัดเตรียมไว้ให้ในห้องพิเศษ
เอา กับยายกับหลาน
ร้านร้านอันนั้นเนื้อย่างนกเต่า พอไปพ่อก็ได้อยู่มันเลย เปิดอันเปิดวันห้าเซนเนาะเปิดห้าเซน
เก็บของของกูเห็นได้
จ้ะ ยายไปแล้วยาไปแล้ว ยา
แล้วมาหา
ยาไปขายของกับ
เปิดห้าเซน
ไอ้นันน้ำกับไอ้นันฟ้าแล้ว
ก็เลยบอกว่าอัน
ที่หลาก็นอนเด้อ
พยาบาลนัดรอฮอดอันเก้าโมงครึ่งเก้าโมงครึ่งเนี่ย
นอนเด้อ
ทางแปดโมงครึ่งหุ่นห่วยอยากออกหักไปห้องซ่องอัน
อืม นี่นะครับ
ก็โป๊กคนเรา
<laughs> ผมก็จะได้ไปซื้อขวดนมหน่อยมาไว้นะครับเพราะว่า
แม่
คนน้อยดูดเต่าบ่ทันได้เก่งปานใด
มีอันนี้มันเออ
<laughs> ได้ยินเสียงอีพ่อบ่ลูก
คืนละสองพัน
หึ
คืน เออ มีมองเฮ็ดอันทางทางมันจะมีถ้วยมีบ่วงล้างถ้วย
หึ
มองตากผ้า
ว้าย
หัวหัวนอนไฟ
อืม ฟังเสียงบ่ หมวกปกไว้แล้วหนาว อืม โอ้ ห้องพิเศษครับ มีกับข้าวมาให้ แม่ปุ้งเดี๋ยวอย่ามาดีกัน ยานความลง นี่ครับมีข้าว มีผัดหมูใส่ผัก ผัดผักใส่หมู แกงเขียวหวาน แล้วก็ ยำ นี่อย่างหมูบ่หมูมะนาวบ่ นี่สิแม่นเลยครับ น้องหงก็อยู่กับคนหน่อยก่อนนะครับ เพื่อนเราบ่
บ่
<laughs>
รับดีกันเนี่ย
ไปให้ลงไปซื้อของนะ
จ้ะ
ไปครับผมลงไปซื้อของมาเตรียมไว้ให้น้องหงก่อน
จำได้บ่ละพวกเดอกซื้อของกับซื้อมาเป็น
จ้าโซนถึงสามเดือน จ้า
แม่มันก็ต้องเอามาหลายเพราะว่าเขาซื้อไว้เฮือนแล้ว
เอามาขวดเดียวสองขวด
ขวดเดียวก็ได้
จ้ะ
นะคะเขาซื้อมาหลาย
ผมลงไปซื้อของให้น้องหงก่อนนะครับเตรียมไว้ ออกมาซื้อของว่ามันสิได้ซื้ออยู่ไกลๆนะครับบ่ไกล ออกมาหอดบิ๊กซีคือเก่าครับ ไปกลับคืนไปหาตัวเล็ก กับน้องหงครับผม มาแล้ว
นอนขี้ ขี้ขี้ดู
มาหอดกับทายให้แม่เซ็ตตากเลยครับคนหน่อย
แล้วก็เอาไปก่อน ได้แบบเปิดให้
หืม น่าใส่กระเด็ม
มา
เปิดพาว
เปลี่ยนเปลี่ยนผ้าบ่
เยันบ่
ถ่ายได้หลาย
ตั้งกล้องไว้ก่อนครับ
เอาไว้ถ่าย นี่เอาเส้นได้
อืม อืม เต็มขาเต็มขา
อ่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เปียก เออเดี๋ยวเช็ดออก
เด้งออกบนผู้ไทย เด้งออกบอกอ่ะวิ่ง
อันนี้ออก
ไม่ดับนะ
เบาเบาเบา พอแล้ว
เอาอย่าง
พอพอพอแม่เปียกมา ถุงมือถุงเท้าอยู่ไหนนะ อ่ะจ้ะไฟดับ
เอาไฟดับ ไฟดับ
มาแล้ว มาแล้ววะ
เบิ่งก็หน่อยไปเลยไฟดับได้เลย
เปิดไฟเลย
เอาไฟดับ
โอเคอยู่คนเดียวยังไงเอาลูก อ่ะมามามา
มาแล้ว ไฟตกก็คือ เอาไปหลังเลย
มามา
ไปได้แล้ว
อ่า
เลย
ถุงเท้าค่ะเออโอเค
ไปโทษมา
น้องจะหนาวแบบใส่เท้าค่ะ
โล
ครับ
ใหญ่ ใหญ่มาเพิ่งหน่อย
เอ
อืม
เอ้ย
อ
กำลังใช้ผ้าให้กันอยู่
ใช่
มาโอ้เอาอีกแล้วนะ
เอาทายอีกเหรอ
เออให้บุหันได้สูตร
ผู้อยู่เนาะเออผู้ใหญ่เลย
จับขาไว้ก่อนบัดนี้
ใหญ่เลย อีโมเออ
เอาถอดรองเท้ากันถอดรองเท้ากัน
เออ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 ถุงเท้าติดกว่า
ถอดรองเท้าก่อนทายอีกแล้ว
ใหญ่
ถ่ายดูเลยลูก
ตัดสินไม่ใหญ่ไปหาแล้ว
เออ
อย่าเพิ่งใส่ก็ได้ถ่ายถ่ายใส่กัน
อ่ะถ่ายออกเลยค่ะ
ผู้ใหญ่
เออเอา
กองไปอยู่ก็บุเห็นอันนั้นจะมาหุ้มหุ้มแต่
เออออกอ้า ย
อืม
ปิดปิดมันเลยปิดหีมันนะมันหุ้มแตกกันบุ เออ
บีบบ่ได้ดอกก็ลงเดี๋ยวก็ลงเอง
เอ้ยถ่ายกัน
เอาคนน้อยกินนมแล้วแล้วครับ กินนมเรียบร้อยก็หลับเลย
นมเสร็จหลับปุ๊บ
จ้ะ คุณแม่ล้างแผลน้องหงบอกวันนี้
แม่น สิมาเบิ่งแผล
อืม จ้ะ ไปกลับไปเฮ็ดงานนะ
จ้ะ เอ้าเอ๊ะกลัวจะไฟดับเลย
เอาไฟก็สิตกอีก ไปครับผมก็สิกลับไปเฮ็ดงานเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ สิได้เวลางานแล้วให้พี่ให้น้าเพิ่นอยู่ท่าคราวหนึ่งแล้วผมก็สิกลับไปเปลี่ยนเวรฟ้าวไปเปลี่ยนเวรเลย
เป็นตัวเย็น
น้องหงก็จะอยู่กับ
อื
น้องไอรินท่า
ม
แล้วย่าก็สิมาหา
มาเย็นบ่ลูกมาหนาวบ่ลูก
ตอน สามทุ่มประมาณนี้ครับ
มันเป็นตัวเย็นเย็น
หืม
ปิดแอร์บ่
บ่อยากไปเด้แต่ว่าก็ต้องไปเฮ็ดงานมื้อสุดท้ายแล้ว
เออเออพ่อเขามาเป็นนะ
มื้ออื่นก็หยุดแล้ว
ป๊าป๊าเขามานี่นี่นะ มันจะตรงลูกลูกลูกแม่จะเจาะหนู
หืม อืม เดี๋ยวค่อยเบิ่งใหม่เรื่อยๆให้คุณหมอเบิ่งแผลเจ้าของก่อน
ห่อสองชั้นพุ่นเด้
จ้ะ ไปเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ แข็งแรงแข็งแรงได้
จ้ะ อันนี้เลยนะ
เอาไว้นี่เอาไว้ปกทั้งๆน้ำกันก็ได้ ใครพอหนาวแห้งเพราะว่าแอร์อยู่นี่เย็นโพด
แล้วห่อลงสอง